ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ ผองชาวไทยใต้ร่ม องค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าก่อก้มบังคมกราบ แทบพระบาท องค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนกฤษภูมิมาศ นายกเทศมนตรีตำบลโคกหล่อ พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานจ้าง และพสกนิกรตำบลโคกหล่อ